อ่าสวัสดีครับ ระบบโซล่าเซลล์ ก็ อ่าวันนี้จะมาทดสอบโหลด ขนาด สี่พัน วัตต์นะครับ เมื่อก่อนนี่เรา ทดสอบโหลด สี่พัน วัตต์แล้วมันมีคอขวดนะครับ คือความร้อน สูงที่ ตัวโช้คนะครับ ตัวโช้คก็คือ อ่านี้นะครับ หรืออ่า เขาเรียกว่า อินดักเตอร์นะครับ เป็นขดลวด ที่ ต่ออนุกรมกับ สายของหม้อแปลงนะครับ ก็ มันร้อนประมาณมันร้อนขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย องศานะครับ ที่โหลด สี่พัน วัตต์ แค่ภายใน สิบห้า นาที วันนี้ก็เลยจะมาทดสอบนะครับว่า ว่ามันจะ อุณหภูมิมันจะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยน พัดลมนะครับ เปลี่ยนพัดลม ใช้พัดลมทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็มี หนึ่ง มี สอง แล้วก็มี สาม นะครับ ตัวเลขอยู่ตรงนี้ ก็คือผมต่อตรง กับไฟจากอะแดปเตอร์ ของหัวเว่ยนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ ต่อตรง มาที่พัดลมทั้ง สาม ตัวเลย ไม่มีการปิดนะครับ ก็กินไฟอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ลองลองดูแล้ว ก็มาดูอุณหภูมินะครับ ตอนนี้โช้คนะครับอยู่ที่ สามสิบเก้า องศา หม้อแปลงนะครับอยู่ที่ สี่สิบหก องศา แล้วก็บอร์ดอยู่ที่ สี่สิบสอง องศานะครับ บอร์ดอยู่ที่ สี่สิบสอง องศา โหลดตอนนี้ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ วัตต์ ประมาณ สองจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ ก็คือมี แอร์ สองเครื่อง แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู แล้วก็ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ผมจะเพิ่มโหลดด้วยกาต้มน้ำร้อนนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ รวมกันก็ประมาณ สี่พัน วัตต์พอดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันเลย กาทำงานนะครับ มาดูโหลดกัน สองพันเก้าร้อย วัตต์นะครับ สองพันแปดร้อย วัตต์ ประมาณนั้นมาชมกันยาวๆเลย ประมาณ สิบห้า นาที ว่า อุณหภูมิมันจะ ไปต่อ อ่า แอมป์นะครับ เอ็ม เอ ซี จาก ตัวชิโนไทเมอร์นะครับ สิบเจ็ด แอมป์ ก็ผมตั้งไว้ตัดที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อย วัตต์นะครับ สี่พันห้าร้อย วัตต์ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็จะใช้ไม่เกินกำลัง ไม่เกินนี้นะครับ ก็อินเวอร์เตอร์ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ เห็นไหมฮะ อินเวอร์เตอร์ บอร์ดจีนนะครับ เป็นงานประกอบเอง อินเวอร์เตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ชมกันเรื่อยๆนะครับ มาดูอุณหภูมิ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ บอร์ดขึ้นมาที่ สี่สิบสาม องศานะครับ โช้ค อยู่ที่ สี่สิบ องศาครับ หม้อแปลงอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศา ครับ คลิปนี้พาชมยาวๆเลยนะครับว่าการทดสอบเป็นยังไง อ่า แดดวันนี้แดดดีนะครับ อ่า เอ็ม พี พี ที ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยหก ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เอ็ม พี พี ที เครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน วัตต์นะครับ แต่จริงๆมัน มันจะเกินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ลบประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์ อ่ะ คิดกลมๆเนาะ ครับ อ่า ดูยาวๆครับ สามพันแปด ร้อย วัตต์นะครับ สามพันแปดร้อย วัตต์ ก็คิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอินเวอร์เตอร์ครับ ใช้งาน ใช้งานจริงๆก็ประมาณนี้ ก็ ครับ อุณหภูมิครับ อุณหภูมิ โช้ค สี่สิบเอ็ด ครับ หม้อห้า หม้อห้าสิบสอง ชัดไหม หม้อห้าสิบสอง บอร์ดครับ สี่สิบห้า มันไม่ค่อยสว่างเนาะ เออ นี่ หม้อ สี่สิบหก ครับ หม้อห้าสิบสาม โช้ค สี่สิบสอง ครับ ก็ ถ้าดูกันยาวๆครับผม อ่า อันนี้ กาน้ำร้อนกำลังเดือดนะครับ ก็อีกประมาณ น่าจะเกือบสิบนาทีมั้ง เพราะว่าใส่เข้าไป เกือบสองลิตรนะครับ น้ำ เห็นไหมครับ ภาพรวมครับ ก็ ใช้เวลา เดือนนี้ก็ปิดระบบไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะครับ ก็ค่าไฟขึ้นมาอยู่ที่ ไปดูมิเตอร์เมื่อเช้านี้ ก็ขึ้นมา สิบห้า หน่วยแล้วนะครับ ก็นับตั้งแต่ปิด ปิด ปิดระบบ ห้า วันนะครับ กลับบ้าน ใช้ไฟหลวง อ่า ก็จะใช้พวก ตู้เย็นนะครับ กล้องวงจรปิด หลอดไฟต่างๆนะครับ อ่า ก็มาดูกันนะครับว่า ความร้อนมันจะสูงเหมือนเดิมไหม เดี๋ยววัดความร้อนสาย สามสิบห้า สแควร์มิลนะครับ สี่สิบเอ็ด องศา ครับ ความร้อนสาย สามสิบห้า สแควร์มิล วัดแอมป์ให้ดูเลยนะครับ เอ็ม เอ เอ็ม ดี ซี เจ็ดสิบ แปดสิบ แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัว อันนี้ก็ มีความอุณหภูมินิดหน่อยครับ โอเค อันนี้เป็นดูดออกนะครับ ดูดขึ้น อ่า ดูดขึ้น แต่พัดลม ลมมันจะออกข้างๆแบบนี้ครับ ลมจะออกข้างๆ ในเราเตอร์พัดลม ก็ อุณหภูมินิดหน่อยครับ เราเตอร์ก็ มันเป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ เราเตอร์หัวเว่ย เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ มันก็ สามารถเปิดได้นาน เปิดไว้ตลอดเวลานะครับ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เราเตอร์ มันเป็นไอ้หม้อแปลงเข้าเราเตอร์นะครับ เห็นไหมฮะ มาดูดูที่อุณหภูมิโช้คนะครับ เปลี่ยนของเดิมนะครับ สามแกน อุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อย องศานะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ สี่สิบสาม องศา ครับ ถือว่าช่วยได้เยอะครับ ไม่เป็นคอขวดของระบบ บอร์ด สี่สิบแปด องศาครับ หม้อแปลง ห้าสิบแปด องศา ก็ อยู่ใน ระดับที่ ตัดแล้วครับ ตัดแล้วก็เหลือ สองพันสี่ร้อย อง สองพันสี่ร้อย วัตต์ครับ หม้อ หม้อ หม้อมันตัดแล้วเนาะเมื่อกี้ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวมาดู แอมป์ ดี ซี หน่อย ก็ สี่สิบ ห้าสิบ แอมป์นะครับ แอมป์ ดี ซี สายอันนี้ก็เป็นสายทองแดง สามสิบห้า square mil ครับ ก็ ผ่านครับผม ช่วยได้เยอะเลย เปลี่ยนแกน เปลี่ยนแกน inductor นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวอีกอย่างนึงนะครับ ที่ผมไม่ได้ ชี้ให้ดูก็คืออุณหภูมิ ของตู้ เอ ซี ครับ ตู้ เอ ซี คือตู้อะไร คือตู้ ตู้ที่ ติดตั้ง เอ ที เอส นะครับ เป็นตู้เมนของระบบ เป็นไฟออกไปใช้นะครับ ก็คือตู้ตัวนี้ นี่ ภายในนี้ ตู้ตัวนี้จะไม่มีระบบ ระบายอากาศนะครับ ก็จะมีแค่ช่องนะครับ ความร้อนมันจะขึ้นไปตรงนี้ ผมติดมิเตอร์ไว้ตรงนี้ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ อ่า ไออุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า องศานะครับ ตลอดเวลา ก็ถ้ามีอะไรผิดปกติ ก็สามารถเช็คอุณหภูมิได้ง่ายๆครับ อ่า ครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ที่เรียนรู้พัฒนาขึ้นเองนะครับ อ่า ไง ครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆครับผม ส่วนหม้อแปลงนี่มันเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กขนาด เป็นแกนเหล็กขนาดใหญ่นะครับ อุณหภูมิก็จะ ขึ้นช้าลงช้านะครับ ก็เขาเรียกว่าหม้อแปลงเทอรอยด์อะเนาะ ครับ ก็ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ แดดดีครับ เป็นของขวัญของชาวโซลาร์เซลล์ที่ไม่เจอแดดมาเป็น เวลาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้เจอแดด เปิดแอร์เต็มที่เลยครับ สองเครื่อง เครื่อง ของผมนี่ก็ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งเครื่อง แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู หนึ่งเครื่องนะครับ ก็มีพัดลม สามสี่ ตัว หลอดไฟประมาณ สิบ หลอดนะครับ ตู้เย็น สอง เครื่อง เครื่อง เครื่องฟอกอากาศ เอ่ย โอ้ กล้องวงจรปิดอีก เจ็ด ตัวครับ ก็ ช่วงนี้ก็ถึงแดดไม่มีก็อยู่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดแอร์ ขนาดนั้น ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เชฟ